สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปลดราคานาทีทองนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ
ม
ก่อนีอื่น
เอ็กซ์ แอล สองตัวครับ
ก่อนอื่นขอฝากช่องด้วยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ
เอ็กซ์ แอลก็มีนะครับราคาเท่ากัน
วันนี้คลิปนี้นะคะ คุณแม่จะแบ่งปันกระเป๋าน่ารักมากเลย กระจุกกระจิกกระจุมกระจิบมากนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย เมื่อวานเย็บมาเยอะมาก แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว เหลือนิดเดียวนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเมื่อวานไม่ได้ดูไลฟ์สดคุณแม่นะคะ เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะ แล้วท่าน เอฟ เลยนะคะ ในราคาที่ถูกมากนะคะ โปรโมชั่นช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะขายสินค้าคุณภาพอย่างดีราคาถูกนะคะ เข้ามาแล้ว เอฟ ได้เลยนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ แคปหน้าจอแคปลายแคปสีส่งหาคุณแม่ได้เลย ส่งหาคุณแม่ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋านะคะ ผีเสื้อน้อยค่ะ ผีเสื้อน้อย สามเก้าเก้า คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อะไรบ้างครับ
ชอบลายไหน สีอะไรนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยเลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะ ผ่านแล้วนะคะ สองใบ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ สีทอง สีทองมะเหมี่ยวนะคะ หลายท่านก็เห็นคุณแม่ยกบอกสีทอง แต่ก่อนส่งของถ่ายรูปให้ดูมันอาจจะเป็นสีเพี้ยนๆไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราส่งตามที่เรายกนะคะ
นี่ครับ
ไม่มีใบอื่นมาสำรองนะคะ
มาอย่างละตัวเลยจ้า M กับเอ็กซ์
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แอล
ทองมะเหมี่ยวค่ะ ทองน้ำตาลหรือทองมะเหมี่ยวสังเกตสีได้ สายสีทอง สายสี
ถามว่าออกไหมก็
มะเหมี่ยวนะคะ
พยายามแยกซักใช้ครั้งแรกสองครั้งแรกประมาณนี้
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอย่างดี อย่างดี
ถ้ามันครั้งต่อไปก็ซักรวมได้เลย
ซื้อแล้วเหมือนได้ฟรีเลยนะคะมีหลายช่องนะคะ ช่องใส่เงินเหรียญ ช่องใส่เครื่องสำอาง ช่องใส่โทรศัพท์นะคะ
ถ้ามันจะออกมันจะออกเป็น
มีที่ขายร้านนี้ร้านเดียวค่ะ
มันจะออกเป็นจางนะครับแต่มันยิ่งออกยิ่งสวยมันไม่ใช่ออกแบบสีแบบเละเละไปเลยนะครับไม่ใช่ออกแบบสีเข้มไปเลยมันจะออก
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยพี่อย่างเงี้ยนะครับ
ต่อมาค่ะ เป็นดักแด้นะคะ สีชมพูกีบบัว สีชมพูกีบบัวนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนใบไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะออกครับยิ่งออกยิ่งสวย
ชอบใบไหนนะคะ สวยงามมาก สีชมพูกีบบัวค่ะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาสีชมพูสี่ตะกอนะคะ ใครยังไม่ได้เอฟเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สีชมพูสี่ตะกอค่ะ สีชมพูสี่ตะกอนะคะ ดูงานค่ะ ดูงาน เลิศอลังการนะคะ เลิศอลังการ หิ้วออกงานเท่มากดีมากเลยนะคะ หิ้วออกงานดีมากเท่มากเลยค่ะ ดูข้างในได้นะคะ น่ารักสุดๆเลย หลายท่านก็ F กันคนละสี่ใบห้าใบหกใบนะคะ ท่านใดท่านใดยังไม่ได้นะคะ F เลยนะคะ
สามสามคู่นี่ไม่ลดอีก
ต้องถามแม่ ไม่ได้คู่
สามคู่ลดอีกได้ไหมคะ
สามคู่คืออะไรไม่เข้าใจหกตัว
ค่ะ
ตัวละร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอเค
มีสามใบนะคะ สีชมพูค่ะ
ร้อยสี่สิบขาดทุนพี่
สีชมพูค่ะ สีชมพู สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ
L นั่นแหละ เอ็กซ์ แอล นั่นแหละ
ต่อมาค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเป็นสามร้อย
นี่ของพี่ก่อนนะครับ
สวยงามมากนะคะ สีชมพูพาสเทลค่ะ เมื่อกี้สีชมพูกีบบัวนะคะ ใบไหนสีไหนลายไหนล้วนแต่สวยทั้งนั้นเลย ไม่ F แล้วเสียดายค่ะ ไม่ F แล้วเสียดาย ไม่ F แล้วเสียดายนะคะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เออเอาเอา M กับ L เนาะ M กับ L
สีดำค่ะ สีดำมีสี่ใบนะคะ
ขอกับ
ดำ
M กับ L ชุดหนึ่งนะครับ
ดำแดงดำขาวนะคะ ดำดำค่ะ สีดำมีสี่ใบนะคะ สีดำมีสี่ใบค่ะ สีดำมีสี่ใบนะคะ แคปเลยนะคะ หิ้วไป งานนะคะ สวยงามมากค่ะ สีดำมีสี่ใบค่ะ ดำขาว ดำ แดงนะคะ ไม่ใช่แดงนะคะ ออกกีบบัวสวยงามมาก มีสี่ใบค่ะอ๋อใบนี้นะคะ เหมือนคุณแม่ใส่เลย ใบนี้เหมือนคุณแม่ใส่เลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับพี่เบอร์ M มันไม่เหลือแล้วพี่
ลายสกอตสวัสดีค่ะ
เหลือเบอร์ L
ว่า
อีกส่วน
พี่สวย อัน
เอาตัวนั้นก็ได้เนาะ
ว่าจะมาเบิ่งผักคุณพ่อ
เยอะเยอะนี่ตรงนี้ลูก
มา ยุดยุดนี่ได้รับโครงการคนละครึ่งมาพี่สวย
จ่ายเยอะมีค่ะ ตรงนี้ลูกเขามาเลือกทางนี้เลยข้างบน
ก้อยวรดามาเอาของขึ้นมาเมื่อกี้นี่
ค่ะลูกเยอะแล้วแม่ขายส่งถูกมาก ตีมาจากบางโคนผุนมานี่
จ้ะเพราะว่าพาแม่
เรียกเลยเยอะ
อ่าเบอร์ M จ้า
ยามเพิ่นมาหาหมออภิรักษ์หมอหัวใจอยู่นี่
อืม อืม
ส่วนของคุณพี่เสื้อสีชมพูได้แล้วนะครับอ่าเขียนชื่อไว้นะ
แม่คิดราคาส่งให้ค่ะร้อยแปดสิบเขาไปเรียกเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
เยอะมากของเยอะมาก
อืมเอ็มเอวเรือ
พ่อซื้อข้าวเหนียว
อันนี้เป็นของใครเป็นของใครบ้างจ๊ะ
อัน รถสีตะกอ พี่เสื้อแดงของผม
นี่นี่
L กับ M แดง
ใบละสองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
ลูกหลานมันมีสองตะกอกับสี่ตะกอนะ
ใส่ใส่ที่ตะกออยู่ใส่นอง
สี่ตะกออยู่นี่แหละค่ะกองกึ้มๆอยู่เนี่ยนี่ลูกนี่
อ๋ออันนี้โอ้ยงานกันเยอะมาก
นี่นี่ นี่นี่แล้วก็นี่ลูก
ค่ะค่ะ ลายใส่ผมใช่ไหมคะลุง
ใช่
อืม
ตัวนั้นจะเป็นผืนใหญ่
อ๋อผืนเล็กนะคะ
เอาผืนพอดีใช้
เจ้านะ M กับ เอ็กซ์ แอล
ต่อมาสีทองนะคะ สีทองค่ะ สีทองเหลือใบเดียวนะคะสีทองเหลือใบเดียว
อันนี้ของพี่เสื้อแดงนะครับ
สีทองเหลือใบเดียวค่ะ
แดง
สีทองเหลือใบเดียวนะคะ
เขียนแดงไงเนี่ยเดี๋ยว
สีทองเหลือใบเดียวค่ะ
เปิดมาเป็น M กับ M ใส่กัน
ครับ
L กับ
นี่ก็เหลืออย่างละใบนะคะ
L กับ L
หมดแล้วนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
นี่ค่ะเป็น
ร้อยห้าสิบใบเหลือไม่ถึง ยี่สิบใบนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ได้ทำมาอีกแล้วนะคะ
ตัวนี้เหรอครับราคาป้ายสามสามเก้าเก้าเนี่ยคิดที่สามร้อยห้าสิบแถมกล่อง
สวยงามมาก
เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลือกเลยลูกแล้วคิดราคาส่งให้
เอาไปขาย กับลาวราคาส่งร้อยแปดสิบ
โอ้ถ้าเป็นอย่างสั้น โอ้ถ้าเป็นอย่างสั้น
สิมาเอาน้ำลาว
โอ้ถ้าเป็นอย่างสั้นพี่ต้องถามแม่เลยแกจะรู้ราคาส่งนะพี่
โอ้โหเราขายให้ร้อยแปด
รู้
ค่ะ
สิบ
ครับ
ตัวนี้สวยงามมาก
สิเอาอยู่น้ำลาวอยู่นี่
เป็นฝ้ายเขียน
ยายยายวรดาผาค่าของไปเอามาแลกของน้ำลาวมาแลก ผมก็เลยมาหาบอกไปหาพี่สวยโลด
โอนจ่ายนะคะ
ครับ
สวยงามมากค่ะ
เราก็ยากอยู่ที่เพื่อนมันเอาอีก
เป็นนี่นะครับเที่ยว
สองใบสุดท้ายแล้วนะคะ
รวมกันเลยค่ะ
เที่ยวเหลือเลยผม
ค่ะ
ไม่ไม่กินกับเลย
สองใบสุดท้ายแล้วค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบคูณหก
สองใบสุดท้ายแล้วนะคะ
เป็นพันกับยี่สิบบาทครับ
ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
โอนพันหนึ่งนะคะ
หมดแค่นี้นะคะหมดแค่
ครับ
กี่บาทเลยเหรอ
นี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ หมดแค่นี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เอฟ มาเลยนะคะเอฟ มาเลยช้าหมดอดได้ของดีนะคะ
อ๋อมันอันนั้นก็คือลด เอาแต่ละตัวมาลดเป็นที่แล้วไงพี่
ช้าหมดอดได้ของดีเลยนะคะ
ลดอีกเหรอคะ
อะไรลูก
แล้วมัน คิดเงินมาเป็นพันยี่สิบบาทพอดีเพื่อนอยากให้ลดยี่สิบบาท
แม่จะขายร้อยแปดสิบไม่ลดนะคะ
ครับ
ถ้าต่อสามรอบสี่รอบห้ารอบแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
รุ่นรุ่นสไลด์น่ะว่ายังไงบ้างผืนเล็กมีไหมพี่สวย
หนูจะโอนนะคะเลขอะไร
ครับนี่ครับ
เพราะว่ามันเป็นคามแท้ลูก
มีกสิกรกรุงไทยกรุงเทพ
ปกติคุณแม่ขายสองร้อยไม่ลดเลยจ้า
ออมสินสิริธนาคาร
กำไรเท่านั้นล่ะลูกกำไรได้ยี่สิบบาทนั่นแหละ
ก็ยังดีอยู่ครับพี่สมมติเพิ่นบอกว่าลดไม่ได้จริงๆแล้วลด
ไม่หมายถึงว่าจะโอนให้พันหนึ่งแต่อีกยี่สิบเป็นเงินสด
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ขอลด
สี่
อะไรนะลูกพูดใหม่
ห้า
มันจะโอนเท่าไหร่นะลูก
อ่า
เพิ่นจะโอนพันหนึ่งแล้วให้เงินสดยี่สิบบาท
อ๋อ มันพันยี่สิบบาทแล้ว
ครับ
โอนได้ กำไรเหรอเบอร์ลูกขนาดยี่สิบบาท
ค่ะ
อะไรสกอตเดี๋ยวคะนี่สกอตไม่นิ่ง
เดี๋ยวนะลูกนะ มีมีข้างหลังเดี๋ยวแม่ดูให้
ดูให้หน่อย
สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนใบไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ แม่สวยสกลนคร สวัสดีค่ะ